สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกเสลากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกเสลาของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นเกสรที่เป็นทรงกรวยนะคะ ด้านใน ส่วนด้านข้างนะคะจะยกสูงขึ้น และนี่ก็คือด้านหลังค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา ที ดับเบิลยู นะคะ เป็นริบบิ้นกากเพชรค่ะ สีชมพู นี่นะคะ ด้านนี้จะเป็นกากเพชร และนี่ก็เป็นด้านที่มีเหนียวๆหน่อยนะคะ เราก็จะตัดออกมาสี่เส้นค่ะ ความยาวก็อยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เตรียมกรรไกรเหรียญบาท แล้วก็มาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะ มาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านเลย นี่นะคะ เพื่อสะดวกในการลอดช่องค่ะ ต่อจากนั้นก็จะรวบริบบิ้นมาแบบนี้ ด้านนี้จะเป็นด้านที่มีกากเพชรวิ้งวิ้งนะคะ เราก็จะหันมาด้านที่เหนียวเหนียวหน่อยตรงนี้ค่ะ แล้วพับลงมาค่ะ สิบ เซนติเมตร นี่นะคะ สิบ เซนติเมตร ส่วนตรงนี้ก็จะพับให้เป็นรอยเลย เราก็ได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว จากนั้นนะคะจะทำฐานสีกันค่ะ หยิบมาสองเส้นก่อน เอาด้านที่สั้นไว้ด้านหน้านะคะ และนี่ก็คือเส้นที่หนึ่ง นี่เส้นที่สอง เราจะเอาเส้นที่สองค่ะ คล้องไปที่เส้นที่หนึ่ง ต่อไปนะคะ เส้นที่สามจะนำมาคล้องข้างล่าง เส้นที่สองค่ะ แบบนี้เลย และเส้นที่สี่นี้เราจะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ลอดมา แล้วก็กางริบบิ้นให้เป็นช่องแบบนี้ค่ะ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่แบบนี้นะคะ จากนั้นดันริบบิ้นเข้าไปแล้วดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐานสี่เรียบร้อย จากนั้นนะคะ ก็จะนำเอาเหรียญบาทที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เอามาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นจะเป็นคู่นะคะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว เราจะเอาด้านหน้านะคะที่สั้นพับลงมาก่อนเลย ต่อไปนะคะ เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนะคะ พับขึ้นไปข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือนี้เราจะนำมาลอดช่องนี้ค่ะ อ๋อ มือโดนกล้องนิดนึงนะคะ อ่า ทีนี้เราดึงให้กระชับค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะหันมาด้านนี้ให้ดูริบบิ้นนะคะ เส้นที่สั้นทั้งสี่ด้านนี้ เราจะนำมาลอดช่องค่ะ จะลอดแบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็ลอดไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอเราทำเสร็จทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ ต่อจากนั้นจะหันริบบิ้นไปอีกด้านหนึ่งนะคะ คือด้านนี้ เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้ จะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนนะคะ โค้งริบบิ้นมาด้านล่าง และพลิกริบบิ้นให้เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเอาปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านข้างเลย ปลายเขาจะมาทะลุตรงกลางนะคะ แล้วดึงจะได้ปลายแหลมนะคะ ที่อยู่ตรงกรอบของสี่เหลี่ยม ต่อไปเส้นที่สองค่ะ เหมือนเดิมดึงมานะคะ แล้วพลิกปลายให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในช่องค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปทั้งสี่มุมเลยค่ะพอถึงเส้นที่สี่นะคะ เขาจะกลายเป็นเส้นคู่แบบนี้นะคะ เส้นข้างหน้าเราจะไม่ใช้ปัดลงมาค่ะ แล้วใช้เส้นข้างหลัง แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะตอนนี้นะคะ ริบบิ้นของเราก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนหมดแล้ว เห็นไหมคะ ทั้งสี่เส้น ดึงให้กระชับอีกรอบนะคะ ให้ตัวที่เป็นปลายแหลมของเขามีความกระชับ จากนั้นจะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือค่ะ ปัดเส้นนี้ลงมาก่อนนะคะ ให้เขาหลีกทาง ใช้เส้นนี้นะคะ ดึงมาเลยค่ะ ขวามือแบบนี้ ค่อยๆไปข้างล่าง และโค้งขึ้นด้านบนให้ได้ในลักษณะนี้ค่ะ นะคะ เป็นทรงเกลียว จากนั้นก็ค่อยๆดึงนะคะ ให้เขาเป็นทรงแหลม แบบนี้ค่ะ และเอานิ้วจับเอาไว้ค่ะ เพื่อกันไม่ให้เขาคลี่ออกนะคะ และโค้งปลายของริบบิ้นด้านนี้มา แล้วก็เสียบเข้ากับช่องตรงกลางเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายของเขาก็จะมาทะลุด้านล่าง ทีนี้ก็ดึงค่ะ นี่นะคะ เขาจะได้เป็นทรงแหลมแล้วก็อยู่ในวงกลมด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ทำอันที่สองนะคะ เราก็เลื่อนริบบิ้นมา เช่นเดิมค่ะ ตรงนี้เราปัดลงมาแล้วใช้ทางซ้ายมือนะคะ ดึงมาขวามือ โค้งปลายริบบิ้นนะคะ ลงข้างล่างและตวัดขึ้น แบบนี้นะคะ ทีนี้ค่อยๆดึงให้เป็นทรงแหลมนะคะ อยู่ด้านใน เอานิ้วโป้งจับไว้ก่อนนะคะ แล้วก็พลิกริบบิ้นให้มาด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เราก็เกิดปัญหาขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าตัวที่เป็นปลายแหลมนะคะ เกิดอาการหลุดนะคะ หลุดไปตามเกลียวที่เราทำเมื่อกี้ เห็นไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะแก้ไขค่ะ โดยดึงตรงนี้ก่อน ดึงให้ปลายแหลมของเขากลับมาเหมือนเดิม เสร็จแล้วจับไว้นะคะ ทีนี้มาดึงปลายที่เป็นเกลียว หรือเป็นเกสรข้างในค่ะ ต้องให้ระวังนะคะ เพราะเวลาที่เราดึงเนี่ย ตัวริบบิ้นที่เป็นตัวตัวที่เป็นปลายแหลมค่ะ เขาจะเขยื้อนตามไปด้วยนะคะ เอาแล้วนะคะ อันนี้คืออันที่สามแล้วนะคะ เหมือนเดิมโค้งมาข้างล่างตวัดขึ้นไป ค่อยๆดึงให้สวยงามนะคะ ทีนี้พลิกริบบิ้นมาด้านหน้าเสียบเข้าไปในช่องนะคะ ทีนี้ให้ระวังด้วย กันไม่ให้ตัวแหลมตัวนี้นะคะ เขาเขยื้อนด้วยนะคะ เราต้อง นี่เห็นไหมคะ เขาจะเขยื้อนด้วย ต้องดึงตรงนี้ขึ้นไปก่อน เป็นเส้นของเขานะคะ และจับเอานิ้วโป้งจับตรงปลาย แล้วก็ดึง ก็ยัง ก็ยังมีอาการนี่นะคะ ขึ้นมาอีกไม่เป็นไรค่ะ เราค่อยๆดึงได้ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ดึงเข้าไปให้เขาสวยงามเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือกลีบที่สี่ หรือเกสรอันที่สี่นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปค่ะ ทีนี้ก็ไม่เขยื้อนแล้วค่ะ เพราะว่าทุกอันของเขาโดนบังคับปิดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาจัดตรงกลางให้สวยงามเท่าๆกันค่ะพอเราจัดตรงกลางนะคะ ดูว่าสวยงามเท่าๆกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบด้านนอกค่ะ คือเส้นนี้นะคะ ก็ดึงริบบิ้นโค้งไปด้านหลังค่ะ แล้วก็เสียบปลายเข้ากับช่องด้านหลังของเกสรอันที่หนึ่งนี้นะคะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ ทีนี้ว่าจะให้กลีบเขา บานหรือหุบแค่ไหนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โค้งไปด้านหลังค่ะ แล้วเสียบเข้ากับช่องด้านหลังของเกสรนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่กลีบค่ะ พอครบทั้งสี่กลีบแล้วทีนี้เหมือนเดิมค่ะ เราก็มาดูแล้วก็เล็งให้ดีว่ากลีบทั้งสี่ด้านเท่ากันหรือยัง ถ้ายังก็มาดึงให้เท่ากันค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ พอจัดสวยงามเรียบร้อยถูกใจแล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมดกันค่ะ หันมาด้านหลังนะคะ แล้วก็มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินนี่ค่ะ ออกให้หมด เราก็จะได้ดอกเสลานะคะ ซึ่งสวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ สวยงาม หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าดอกตะแบกค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกเสลาของเรา